สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับเพจฟาร์มหนูนาหมวดตุ๋ยนะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกนะครับ คือฟาร์มหนูนาหมวดตุ๋ยนะครับ ได้เอาบล็อกท่อมาใหม่นะครับ เป็นท่อแบบสี่เหลี่ยม ไม่ใช่แบบวงกลมที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ เพื่อง่ายต่อการวางโรงเรือนแล้วก็การวางระบบน้ำนะครับ คือเอาบล็อกมาใหม่แบบสี่เหลี่ยมนี่ครับ นะครับ แล้วก็นะครับเป็นบล็อก ให้จุกน้ำนะครับผมนะครับขึ้นรูปให้ดูครับ โอเคครับ แล้ว ทำไมถึงใช้แบบสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ คือ ฟาร์มหนูนาหมวดตุ๋ยนี่โรงเรือนค่อนข้างจะเล็กครับ คือเวลาบรรจุหรือว่าการ บรรจุท่อหรือว่าบ่อให้เข้ากับฟาร์มนะครับ ต้องออกแบบให้มันได้เยอะที่สุดนะครับสำหรับการเลี้ยงหนูนาหมวดตุ๋ย สำหรับการเลี้ยงหนูนานะครับ แต่ว่าสำหรับฟาร์มหนูนาหมวดตุ๋ยนี่คือมองเห็นว่าแบบวงกลมเนี่ยมันเป็นรูตรงกลาง ซึ่ง พอจะเห็นภาพไหมครับรูตรงกลางคือจะเป็นแบบตรงนี้ก็จะเป็นวงกลมใช่ไหมครับ และตรงนี้ก็จะเป็นวงกลมนะครับ คือมาประกบกัน4วง ครับเป็นท่อเป็นบ่ออะไรครับ ก็จะเป็นรูตรงกลางนะครับ สามารถแบบทำความสะอาดได้ยากนะครับ แล้วก็หนูบ้านนะครับ หนูท้องขาวเราเนี่ยวิ่งไปอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ไปกวนหนูเรานะครับผม ซึ่งฟาร์มหนูนาหมวดตุ๋ยมองเห็นตรงนี้ก็เลยสั่งทำบล็อกแบบสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้ เหมาะสมกับโรงเรือนใหม่ที่เราจะได้เห็นเร็วๆนี้นะครับ ทำไมถึงเป็นแบบบล็อกสี่เหลี่ยมก็คือมันจะเป็นพื้นที่แบบไม่มีช่อง กลางที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นแบบเป็นพื้นที่เต็มเลย เป็นบ่อเต็มเลยนะครับ ก็แต่ว่าคือลำบากในการหล่อนิดนึงนะครับ ในการหล่อท่อคือเปลืองปูนนะครับ พูดง่ายๆคือก็เดี๋ยวจะหาวิธีแก้ไขนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นวิดีโอให้นะครับ พ่อถ่ายคลิปมานะครับ
ครับได้แบบมาใหม่ ตัวนี้จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ มันจะเข้ามุม มันจะไม่มีที่เหลือจุดที่เหลือมันจะไม่มีแว็กมีเว้า มันจะเป็นสี่เหลี่ยมไปแล้วก็จะ ก็เหมือนเราก่ออิฐเป็น วิธีการต่อน้ำ บ่อให้น้ำหนูนะครับ เพราะเราก็มีแบบมา ก็มาถึงสูสีกันก็ได้อย่างละอันครับ ตอนนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆครับ ติดตามต่อไปครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ก็เอามาบอกกล่าวกันนะครับผมสำหรับฟาร์มที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าฟาร์มที่อยู่อำเภอนิคมน้ำอูนหรืออยู่สกลนครนะครับผมอยากได้สามารถติดต่อได้ในกลุ่มนะครับในกลุ่มFacebook นะครับมีอยู่นะครับแต่ถ้าใครสนใจก็ inbox มาก็ได้นะครับแล้วสำหรับคนที่ อยากรู้เรื่องอะไรหรือว่าอยากให้เราหรือว่าอยากให้ผมกับพ่อทำคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์มานะครับใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าจะเป็นYouTube นะครับผมเดี๋ยวลงไว้ได้ทั้ง2ช่องทางการติดต่อนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้นะครับผมก็ขออภัยสถานที่ด้วยนะครับเพราะอาทิตย์นี้ไม่ได้กลับบ้านนะอาทิตย์ที่อยู่หอนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรา2พ่อลูกด้วยนะครับจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่สนใจ หรือว่ามีเรื่องจะสอบถามเรื่องอะไรก็สามารถถามได้ในคอมเมนต์เดี๋ยวผมทำคลิปต่อไปนะครับทำคลิปตอบคำถามนะครับผมก็ น่าจะมีเรื่องมาบอกกล่าวแค่นี้แหละครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อยากมาบอกว่าการทำ ท่อแบบสี่เหลี่ยมเนี่ย แล้วมาดูกันนะครับผมก็อยากรู้คำตอบว่ามันจะเป็นอุปสรรคหรือว่าจะมีปัญหาต่อไปไหมเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกคลิปหน้านะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ ขอบคุณครับขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ